เมื่อถามชาวต่างชาติว่าอะไรคือสัญลักษณ์ของประเทศไทย มักได้คำตอบที่เหมือนกันนั่นคือ วัดอรุณราชวราราม ที่ผู้คนทั่วไปเรียกกันสั้นๆว่า วัดอรุณหรือวัดแจ้งนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยววัดอรุณกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ภายในวัดอรุณประกอบด้วยสถาปัตยกรรมที่มีความงดงาม โดดเด่นเป็นสง่า ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ดังเช่น พระปรางใหญ่วัดอรุณ ที่ประดับด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบและด้วยชามเบญจรงค์ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศจีน มีลวดลายงดงามเป็นของเก่าแก่มากนะคะ เดินมาอีกไม่ไกลค่ะ ก่อนเข้าไปถึงพระอุโบสถ จะเห็นยักษ์อยู่สองตนค่ะ ยืนเฝ้าซุ้มประตูทางเข้า เปรียบดังเทพพิทักษ์ ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนา เรามักเรียกยักษ์ตนนี้ว่า ยักษ์วัดแจ้ง เมื่อเดินเข้าไปภายในพระอุโบสถ จะเห็นพระประธานที่มีความงดงามมากค่ะ กล่าวกันว่ารัชกาลที่สองทรงปั้นวงพระพักตร์พระพุทธรูปองค์นี้ด้วยพระองค์เองค่ะ วัดนี้จึงถือได้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองนั่นเอง โดยรอบพระอุโบสถเราเรียกกันว่าพระวิหารคตหรือพระระเบียง ซึ่งมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่โดยรอบถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระระเบียงที่มีสวดทรงงดงามกว่าระเบียงที่ไหนๆ และเป็นสีแห่งฝีมือในรัชกาลที่สอง เมื่อมาถึงวัดอรุณ แล้วก็อย่าลืมมาสักการะอนุสาวรีย์รัชกาลที่สองกันนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ วัดอรุณนับเป็นอีกหนึ่งศาสนสถานที่สำคัญและทรงคุณค่า งดงามด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมมากมาย ที่ควรค่าแก่การศึกษา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราคนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วหาวันหยุดหรือวันว่างๆนะคะ สักวันหนึ่ง แล้วชวนคนที่เรารักมาเยี่ยมชมทัศนาความสวยงาม ที่วัดอรุณราชวรารามด้วยกันนะคะ